ครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทั้งสองสินพารวย ทุกทุกคนเนาะครับเนาะ ครับมื้อนี้ก็สิมาลงเลขเด่นบนคงที่เด่นบน เด่นบนกันล่างเนาะครับเนาะเด่นบนคงที่ มาจับคู่ครับสิมาจับคู่เพราะว่าสูตรได้ลงให้ไปแล้วเนาะครับทั้งสูตรที่หนึ่งสูตรที่สองเนาะครับเนาะ ผมก็จะมาจับคู่ให้ผู้ที่ยังบ่ทันได้มีสูตรเบิ่งเนาะครับ เริ่มสิบเจ็ด มกราคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดเนาะครับ ผู้ที่ยังบ่ทันมีสูตรก็ จดเอาไป ลองเอาไปเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงเบิ่งเนาะครับแต่ผู้ที่มีสูตรก็เอาไปจับคู่เองเลยก็ได้ครับเพราะว่าผมได้ลงสูตรให้แล้วเนาะครับเอาไปจับคู่ได้เลยเนาะครับ นี่ผมว่าสิลงให้ผู้ที่ยังบ่ทันมีสูตรเนาะครับเนาะ เด่นบนกันล่างครับ เด่นบน มันเป็นสูตรบนนะครับแต่ว่ามาออกล่างกับที่เรียกกันล่างไว้เนาะครับเนาะ เราซื้อลอตเตอรี่กัน ซื้อบางเทื่อมันก็มาออกล่างเขาก็ ถือเนาะครับ เด่นบนกันล่างประจำงวดวันที่สิบหก กุมภาพันธ์พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดครับ สำหรับสูตรผมก็ลงให้ไปแล้วเนาะครับเนาะสูตรที่หนึ่งกับ อี พี สามครับสูตรที่สอง อี พี ห้าครับกดเข้าไปเบิ่งได้เลยเนาะครับเนาะในสองสินพารวย channel นั่นแหละครับ กดเข้าไปเบิ่งเลยครับ เอากล้องเขาจะมาบ่พลิกโฟกัสแล้วบัดนี้ คือมืดแต่ว่านี้ โอ้ยเนาะอ่ะจังหน่อยมันก็แจ้งเนาะครับกล้องพอดี อ่า วันที่ สิบเจ็ดมกราคมเนาะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบแปดครับสูตรที่หนึ่งเด่น หนึ่ง สอง สามครับ สูตรที่สองเด่น ศูนย์ หนึ่ง สองครับ ไว้ออกข้างบน เจ็ดเก้าครับออกข้างล่าง สองสามครับ นี่ครับ สูตรที่หนึ่งสูตรที่สองมาจับกันครับบอเขาบอเขาเบิ้งกับเขาล่างครับ ปกติเป็นเด่นบนนั่นแหละครับแต่ว่า ช่วงนี้มันลงล่างเนาะครับเนาะเขาก็ซื้อล่างกันไว้ครับลงล่างสองงวดแล้วครับตั้งแต่มกรามานี่ลงล่างเลยครับ ลงล่างสองสามครับเนี่ยเขา เด็กสามนี่เขาเด็กสองครับ อ่ะ มาเบิ่งกันต่อครับวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์เนาะครับเนาะ หนึ่ง กุมภา สองพันห้าร้อยหกสิบแปดครับเด่นสูตรที่หนึ่ง สาม สี่ ห้าครับ สูตรที่สองเด่น หนึ่ง สอง สามครับ ว่าออกข้างบน ศูนย์ศูนย์ออกข้างล่าง ห้าหนึ่งครับ นี่ครับ เขาลงล่างสองงวดนะครับ ลงล่างเด้อครับเลย ออกหาหนึ่ง นี่ครับ เอาสองสูตรนะครับสูตรที่หนึ่งกับสูตรที่สองมาจับคู่กันครับ หรือสิจับเป็นตัวเด่นก็ได้ครับมีส้นสองส้นสองแต่ว่านี้ มาส้นกันจับคู่กันเลยครับ ครับ ส้นสามกับสามมามา จับคู่กันไปเลยครับ นี่ครับออกหาหนึ่งครับ จับคู่กัน มีโอกาสถือหลายตัวครับ แล้วก็มีสูตรเด็กเด่นบนคงที่เด่นบนคู่ขี้เนาะครับเนาะผมได้ลงไปแล้ว สองสูตรครับ เป็นสูตรเด่นเด่นบนคู่ขี้สูตรหนึ่งแล้วก็สูตรเลขเด่น ที่เอามาจับครับสูตรคู่ขี้กับสูตรหนึ่งครับที่ลงไปให้ แล้วก็ที่มีสี่สี่สูตรห้าสูตรที่ไหนที่ผมลงไปแล้วเนาะครับเนาะ เอามาเบิ่งสิบหกกุมภาพันธ์ครับ สิบหกกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปดครับ สูตรที่หนึ่งเด่น เก้าศูนย์หนึ่งครับ สูตรที่สองเด่น สี่ห้า หกครับนี่ครับ เอิ่มก็มันสิออกจังบ่ครับ สูตรที่หนึ่งเด่นเก้าศูนย์หนึ่งสูตรที่สองเด่นสี่ห้าหกบ่ซ้นกันเลยครับจับคู่ครับจับคู่ จับคู่กับชินี่ เก้าศูนย์ อ้าวจับปุ๊บก็จับผิดปับเนาะครับเนาะ เก้าสี่เด้อครับ เก้าสี่เนี่ยเก้าสี่ แล้วก็ เก้าห้า เก้าหกครับ ต่อมาจะเป็นศูนย์สี่ศูนย์ห้าศูนย์หกครับ ศูนย์สี่ ศูนย์ห้า ศูนย์หกครับ ต่อมาจะเป็นหนึ่งสี่หนึ่งห้าหนึ่งหกครับ นี่ครับ เก้าคู่ครับที่จับได้ที่ละเก้าคู่ครับหนึ่งสี่ หนึ่งห้า หนึ่งหกครับเป็นเลขเด่นบนนะครับแต่ว่าเขาก็ซื้อเน้นบนไว้กันล่างสิเนาะครับเนาะ ซื้อลอตเตอรี่ไว้นะครับขันมันบอถือรางวัลที่หนึ่งก็ลงล่างเขาก็ได้เลขล่างไปเนาะครับเนาะ นี่ครับ เด่น เก้าห้า หนึ่งห้า ห้าศูนย์ หนึ่งสี่ หนึ่งหก เด่นหาคู่ครับ นะครับ เด่นบนล่างนะครับ อ่าเก้าหกนี่ก็เด่นนะครับ ครับสำหรับเลขเด่น บนกันล่าง ประจำงวดวันที่สิบหกกุมภาพันธ์พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดครับ เด่นบนล่างสูตรที่หนึ่งหนึ่งสองสาม สูตรที่สองหนึ่งศูนย์หนึ่งสอง จับคู่กันได้ออกเจ็ดเก้าล่างออกสองสามครับ วันที่ หนึ่งกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบแปดเด่นสามสี่ห้าสูตรที่หนึ่ง สูตรที่สองเด่น หนึ่งสองสาม บนออกศูนย์ศูนย์ข้างล่างออกหาหนึ่งครับ สิบหกกุมภาพันธ์พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดครับเด่นสูตรที่หนึ่งเก้าศูนย์หนึ่ง สูตรที่สองสี่ห้าหกจับคู่กันได้เก้าสี่เก้าห้าเก้าหก ศูนย์สี่ศูนย์ห้าศูนย์หกหนึ่งสี่หนึ่งห้าหนึ่งหก จุดเด่นจะมีเก้าห้าห้าศูนย์หนึ่งห้าหนึ่งสี่ หนึ่งหก เก้าหกครับ ครับเก้าหก จุดนี้ก็เด่นนะครับลืม เก้าหกนะครับแต่เก้าหกคูณหนึ่ง เริ่มเขียนลง ครับสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงสำเนียงเนาะครับเนาะพอได้ย้ำพันได้มี สูตรเนาะครับเนาะสูตรที่หนึ่งสูตรที่สอง กดเข้าไปเบิ่งนะครับเด้อกดเข้าไปเบิ่งในช่องสินพารวยนั่นนะครับที่ผมลงให้แล้ว ลงให้แล้วทั้งสองสูตรเนาะครับ สูตรที่หนึ่ง อี พี สามครับสูตรที่สอง อี พี ห้าเนาะครับเนาะกดเข้าไปเบิ่งนะครับจดไว้ครับ จดไว้แล้วก็เอามาผสมกันเองเอามาผสมเองเนาะครับเนาะจับคู่เอง นี่ครับ มันจะมีอยู่เก้าคู่ทุกงวดครับมีเก้าคู่ทุกงวดเอามาจับคู่นะครับเนาะแบบนี้นะครับเก้าศูนย์หนึ่งสี่ห้าหกนี่จับคู่กันเนาะครับเนาะ อ่ะ ผู้ใดมีสูตรแล้วก็เอาไปจับคู่ได้เลยเนาะครับสูตรผู้ใดยังไม่มีสูตรก็กดเข้าไปเบิ่งเนาะครับเนาะผมลงสูตรให้แล้ว ทั้งสูตรเลขเด่น คู่ขี้ก็มีเนาะครับเนาะสามตัว เด่นสามตัวคู่ขี้แล้วก็ สูตรเด่นบนอีกสูตรหนึ่งก็เป็น ที่เอามาส้นกันกับสูตรเด่นคู่ขี้อาจจะมีเลขเด่นอยู่หนึ่งคู่เนาะครับก็เอามาตัดพวกนี้นะครับเอามาตัดพวกนี้ ตัดพวกนี้สำหรับคนนี้ก็เด่นสี่หนึ่งหาเนาะครับก็ ส้น ส้นสี่ส้นหาส้นหนึ่งครับแต่ว่ามีอีกสูตรหนึงมาตัดมันก็เลยเหลือซ้ำนี้ครับ ครับ สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้เนาะครับเนาะขออวยพรให้พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนจงโชคดีเด้อครับฝากกดไลค์กดแชร์ส่องสิน พารวยทำเด้อครับ สวัสดีครับ